ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวมีเสียงมีมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะอ่าพี่ปูจะมาสอนการจัดทำใบนำส่งนะคะ ก็คือวิธีการแก้ไขแหละอ่าแบบ อ่าเวลาพวกเราอาจจะเป็นหน่วยงานสาธารณสุขนะคะ หรือว่าหน่วยงานแม่นะคะ อ่าก็คือไฟล์นี้มันจะเป็นใบ อาร์ วี อนุมัติแต่ว่า อ่ามันไม่รองรับกับ เวลาพวกเราไปรับเงินแล้ววันหนึ่งมีการรับเงินนะคะนำฝากบัญชีไม่หมดก็คือมีการฝากเงินเข้าบัญชีด้วยนะคะ แล้วก็ มีเงินสดมีมือด้วยหรือไม่ก็อาจจะวันนั้นมีเงินฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ แล้วก็มีดอกเบี้ยเข้าแล้วก็ฝากอีกบัญชีหนึ่งนะคะตัวนี้ อ่าเดี๋ยวให้พวกเรามาแก้ไขนะคะ นิดนึงนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ อ่าสมมติว่าสิ้นวันนะคะเรารวบรวมเลยเนาะส่วนมากก็ไม่ได้ทำในวันนั้นนะคะ อ่าเราก็ จะมาทำนะคะใบนำส่งนะคะแรงสำนักของเราประจำวันแล้วก็เรามาบันทึกบัญชีนะคะใบจัดทำใบผ่าน อาร์ วี นะคะอ่ะก็สมมุติว่าวันนี้วันที่สิบแปดนะคะ อ่าสิบแปด มิถุนายนนะคะ อ่ะนะคะสิบแปดมิถุนายนนะคะเราก็กรอกไปถ้าเกิดวันนี้มันมีเงินสดคงเหลือไหมนะคะแต่ว่าถ้าเราจะกรอกไว้เลยก็ได้มันไม่ได้ผิดเนาะ พี่ปูก็ได้ปรับสูตรให้พวกเราแล้วนะคะอ่าพวกนี้นะคะมันก็ เราคีย์บางตัวนะคะบางตัวก็จะลิงก์มานะคะ อ่า อ่าเงินฝากธนาคารนะคะให้พวกเรากรอกตามประเภทบัญชีนี้เนาะนะคะก็คงจะ ไม่มีใครเพิ่มเติมจากจากนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีนะคะเดี๋ยวแจ้งพี่มานะคะว่ามีธนาคารประเภทอื่นนะคะนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่ามีแค่นี้เราก็มาเปลี่ยนชื่อธนาคารประเภทอื่นนะคะ อ่าชื่อบัญชีสมมติว่า <coughs> ก็ให้เรามากรอกเลขที่บัญชีตรงช่องหมายเลขบัญชีฝากธนาคารนะคะก็สมมุติไป มีเสียงแทรกนิดหน่อยนะคะ อ่านะคะอ่าสมมติว่ามีเงินฝากธนาคารยกมาจากวันที่แล้วเนี่ยค่ะ แปดแสนห้าหมื่นนะคะ อ่าวันนี้เรารับมาหมื่นห้านะคะ อ่าหากนำฝากไป อ่าหนึ่งหมื่น นะคะ อ่า โอนไม่มีอ่าวันนี้แสดงว่ามีสดคงเหลือยกไป ห้าพัน บาทนะคะอ่าเรามีจ่ายเช็คด้วย อ่าห้าพันนะคะห้าพัน ห้าพันอ่ะ ทีนี้เราก็ อ่าเราก็ไปจัดทำใบผ่าน อาร์ วี นะคะ อืมอืมนะคะ อ่ามีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ อืม อ่านะคะ วันนี้อ่าสมมติว่าอ่า เราก็มาเลือกตัวกรองเวนี้นะคะแต่ถ้าบางคน เอ่อฉันไม่ชอบแบบนี้มาเปลี่ยนตรงนี้เลยก็ได้นะคะคีย์เองก็ได้นะคะ <coughs> อ่าสมมติ วันที่ แปด มิถุนายน อ่ะหกห้านะคะ ไปดูรายรับนะคะ เราก็มา copy ตรงนี้ได้เนาะ copy มา แต่ว่าชื่อบัญชีตัวนี้เรา copy ไม่ได้นะคะ จากตัวนี้เนาะ ชื่อบัญชี เพราะว่าเดี๋ยวพี่ให้พวกเราไปกรอกชื่อบัญชีตัวเองนะคะ ในสาธารณสุข เพราะบางทีเขารับหลายประเภทอะนะคะ อ่า แล้วก็ ถัดมานะคะ อาจจะเป็นช่องนี้ก็ได้ค่ะ อ่าเวลาเราคีย์เราก็เอาเงินสดขึ้นก่อนนะคะ พี่ปูยกตัวอย่าง เฉยๆอ่าเงินสด แล้วก็ อ่าค่ะ keyword ก็สะดวกกับพวกเรา ค่ารักษาพยาบาล รายได้ ค่ารักษา อ่าพยาบาลชำระเงิน อ่านี่นะคะนำมานะคะ เราจะเลื่อนปุ่มแบบนี้ก็ได้นะคะ ปุ่มมันก็มีเหมือนเดิมนะคะ แต่ keyword ให้สุดกับที่ Copy เนี่ยค่ะ ไปดู หรือว่า Copy ในชีตพวกนี้ก็ได้นะนะคะ Copy รหัสมันมาเนี่ยค่ะ พี่ปูทำให้แล้วเนาะนะคะ ดูกันหน่อยนะคะ อ่ะ อ่า ฝากไปเท่าไหร่ ฝากไป หนึ่งหมื่นนะคะ แต่ปกติมันเดบิตต้องเท่ากันนะคะ ต้องทำตามที่ตัวอย่าง อ่า ฝากเดบิตห้าพัน นะคะ รายได้หนึ่งหมื่น อ่าห้าพัน อ่า รับเพิ่ม รายได้ keyword อย่างนี้นะคะ หน่วยงานแม่ก็ดีนะคะ หรือว่าสาธารณสุขนะคะ อ่า ถ้าโรงเรียนสปดนี้ไม่น่าจะเกิด เพราะปีหนึ่งรับประมาณครั้งสองครั้งนะคะ ยกเว้นโรงเรียน โรงเรียนอบจนี่ก็เยอะ เยอะหน่อยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้วิธีนี้ค่ะ เราก็สามารถจะทำใบ อาร์ วี สองใบได้ มันไม่ได้ผิดนะคะ มันไม่ได้ผิด แต่เดี๋ยวเราต้องไปปรับสูตรที่ใบนำส่งนะคะ ถ้าเราไม่ต้องแก้วิธีการนี้เนาะนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดู เราก็กดปุ่มบันทึกบัญชี ก็พยายามแก้สูตร นะคะ ที่จะให้เราสะดวกอ่ะ ที่แบบนี้ค่ะ <coughs> นะคะ ก็ลองแล้วเดี๋ยวมันก็ เพิ่มความยุ่งยากให้กับพวกเรามากกว่า ต้องไปเพิ่มอีกชีตหนึ่งนะคะ เพราะสูตรมันรันจากรหัสบัญชีไม่ได้ ทดลองอยู่หลายอาทิตย์นะคะ ก่อนจะลงคลิปนี้เอาไม่ใช่หลายอาทิตย์สองสามวันนะคะ สมองนี่เสื่อมมาแล้วนะที่สุด นะคะอ่ะทีนี้อ่านะคะ อ่าเมื่อกี้ที่มันพิมพ์หมายถึงว่ามันส่งออกไปเก็บข้อมูลนะคะเราก็มาสั่งพิมพ์ปกติก่อนนะ ค่ะ พิมพ์ปกติแล้วเราก็ไปที่ อ่าใบนำส่งวิธีนี้เราต้องแก้ไขนะคะ ไม่ต้องกลัว นะคะ อ่ามันไม่หายหรอกอ๋อ เจ วี ที่หนึ่งนะคะอ่าเห็นไหมคะ มันจะขึ้น เป็นฝั่งนี้นะคะอ่า นะคะเป็นฝั่งเงินสดในมือมาชิ้นนี้ให้เราให้เราซ่อนไปก็ได้นะคะซ่อน อ่า ซ่อนไปก่อนนะคะ อ่านะคะไม่ซ่อนก็ ลบก็ได้นะคะลบก็ได้อ่าใบเสร็จนี่เรากรอกเองตรงนี้เนาะหนึ่งฉบับนะคะ อ่าแล้วก็อ่าค่ะ แถวนี้จะซ่อนหรือจะลบก็ได้ค่ะเหมือนกันซ่อนก็ได้นะคะ นะคะ อืมนะคะสูตร อ่ะเดี๋ยวคอยดูว่า อ่าจำนวนใบนำส่งทั้งหมดตัวนี้ค่ะ ปกติมันของแม่มันก็มีคนที่จะทำใบนำส่งหลายฉบับก็ได้แต่เราทำสรุปแค่ใบเดียว นะคะแต่ก็ไม่ได้ผิดเนาะนะคะ <coughs> นะคะตัวนี้ก็มันจะมาแล้วเนาะที่วิ่งว่าเงินสดยกไปห้าพันบาทอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ไอ้พวกนี้เราก็ สั่งพิมพ์ปกตินะคะก็สั่งพิมพ์ปกติไปก่อน สั่งพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็กดปุ่มสำเนานะคะมันก็จะส่งออกไปแฟ้มแต่อย่าลืมนะคะเวลาเราส่งออกนี่ค่ะ มันจะรันจากลำดับที่ถ้าเกิดว่าเราลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยน ลำดับที่เนี่ยค่ะมันจะไปทับกับข้อมูลเดิมนะคะเพราะมันรับคำสั่งให้รันต่อๆกันมาเนาะนะคะอ่ะใบนำส่งนะคะเราก็ไปพิมพ์ ปกติแบบนี้นะคะ อ่านะคะ แล้วก็กดปุ่ม สำเนาไป นะคะ นานๆทีจะเกิดนะคะแต่ของแม่อาจจะเกิดบ่อย อ่านะคะ อ่าแล้วเราก็ไปที่รายศึกษาประจำวันนะคะ อ่าพี่ปูก็ปรับสูตรเลยเนาะที่มันเป็นศูนย์ศูนย์เนี่ยค่ะที่แก้ไขนะคะอ่าเราก็เช็คดูเนาะนะคะเราก็สั่งพิมพ์ไป ปกติแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครมีเช็คค้าง อ่านะคะ นะคะเราก็กดปุ่มสำเนาไปปกติ นี้นะคะ อ่ะมันก็ส่งออกไป
ไม่
สั่งนิดนึงตรงนี้ อืมนะคะอ่า นะคะ อ่าส่วนเช็คเนี่ยค่ะเช็คพวกนี้เราไปดูกันตั้งค่านะคะระยะห่างอยู่ที่เครื่องพิมพ์เรานะคะพวกนี้ระยะห่างนะคะไปปรับนะคะ สำหรับเครื่องผูกที่ที่พี่ปูใช้ก็มันก็โอเคไงนะคะก็ค่าเท่านี้แหละนะคะที่เราไปตั้งค่าเพิ่มเติมจากลูกศรก็เราไปตั้งค่าขนาดเท่านี้นะคะแต่ส่วนที่เราจะปรับก็คือพวกระยะห่างอย่างเงี้ย เพราะบางทีเครื่องพิมพ์เราอะค่ะมันมันมันไม่เท่ากัน ไม่ว่ารุ่นไหนนะคะส่วนในการเช็คตัวนี้นะคะเราก็มากรอกเองนะคะสูตรพี่ปูก็แก้ไขเลยเนาะนะคะ อ่านะคะตัวนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่หนึ่ง อ่าเรากลับไป ค่ะ นะคะ อืม อืม นะคะ อ่านะคะอ่ะใบ อาร์ วี นะคะ ก็เสร็จนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แค่แก้ไขด้วยตัวเองนิดหน่อย แต่ว่าเวลาแต่ว่าเวลาพวกเราทำเองตัวนี้ ให้ให้มัน อ่าสินทรัพย์เนี่ยมันอยู่ถัดติดกันเนาะนะคะอ่าเราก็ไปดูว่านะคะอย่าลืมเช็คนะคะ อ่าสูตรตัวนี้พี่ปูปรับนะคะที่ลงใหม่เพราะว่าพี่ปูอ่าอาจารย์พี่ปูนี่แหละนะคะ อ่าก็ช่วยลืมสูตรนี้ไปนะคะ แล้วก็ที่สูตรมันแอบอยู่นะคะ เดี๋ยว รบกวนพวกเราโหลดไฟล์ใหม่เนาะนะคะ อืม ค่ะก็มาเช็คนะคะ มันต้องเท่ากันนะคะต้องทดลองพวกนี้ต้องเท่ากัน รายการระหว่างเดือน รายการระหว่างเดือนทดลองนะคะ <coughs> อ่าจะต้องเท่ากับ ช่องเดบิตและเครดิตเสมอนะคะ ก็คือสมุดรายวันเนี่ยนะคะตัวนี้ แต่ ไม่ได้เขียนว่าสมุดรายวันนะคะ แต่ตัวนี้จริงๆก็คือสมุดรายวันทั่วไปนั่นเองนะคะ อ่าตัวนี้มันสมมุติเนาะพี่ปูสมมุติตัวอย่างมันก็เลยไม่เท่า แต่ปกติต้องเท่ากันนะคะ อ่าแล้วมาดูวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สอง อ่ามันไม่ได้ผิดเนาะที่เรามาทำ อ่าใบสรุปรายวันได้นะคะ บ่อยนะคะลีลาเอสก็บ่อยบางทีบ่อยที่ ลืมนะคะ เอา ทำใบสรุปนำส่งไปแล้วนะคะ แล้วก็ อ่ะบังเอิญ อ่าบังเอิญมีรายการเข้ามาอีกนะคะตอนนี้อย่าลืมเปลี่ยนนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปรันซ้ำ นะคะ ไปรันซ้ำวันที่ไม่เป็นไรนะคะ มันจะทับของเดิมทันทีนะคะ ไฟล์ที่นำนำไปเก็บ อ่า อ่าถ้าถ้าเกิดว่า อ่าวิธีการนี้ก็ก็ไม่ยากนะคะ ก็ อ่าวันเดียวกัน แบบนี้ค่ะ อ่า แบบนี้รับมา อ่าหนึ่งหมื่นเหมือนเมื่อตะกี้อ่าหนึ่งหมื่นนะคะวิธีที่สองค่ะ ทำแยกกันได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดนะคะหรือจะแก้ไขแบบเมื่อกี้ก็ได้เหมือนกัน ค่ะรับมือ ไม่ได้นะคะ ก็น่าจะเกิดกับ อ่าโรงเรียนอบจใหญ่ๆแบบนี้สาธารณสุขโรงพยาบาลและก็หน่วยงานแม่นะคะ อืม เราก็กด บันทึกบัญชีไปปกติ นะคะ
I'm at the Phoenix Zoo in Phoenix, Arizona.
Hey, I think you and I
นะคะ
should learn about
ก็ส่งออกเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ นะคะ อ่าแล้วก็มาจะทำใบนำส่ง นะคะ <coughs> ใบนำส่ง อ่าตัวนี้สังเกตใช่ไหมคะ อ่า มัน วิ่งมาหมื่นห้านะคะวิ่งมาหมื่นห้า อ่าเวลาเราจะคืนนะคะให้เรามาแบบนี้เนาะ คลิกยกเลิกการซ่อนนะคะ ยกเลิกซ่อนแบบนี้เนาะมันก็จะมา ไม่ต้องกลัวนะคะสมมติว่าเราบนมือลั่นอะมือลั่นเพราะพี่ปูไม่ได้แอบสูตรไว้นะคะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครเก่งพัฒนาต่อนะคะ ก็พี่ปูส่งเสริมนะคะ อืมไม่ได้ซีเรียสนะคะก็แค่อย่าเอาไปขายต่อเนาะนะคะ แค่อย่าเอาไปขายต่อสูตร
Look, that's Lulu.
อ่าแต่ถ้าเราจะพัฒนาต่อในงานก็ไม่แปลกนะไม่แปลก อ่านะคะแล้วก็มาวางแบบแทรกซีที่การลอกแบบเนี้ยนะคะ นะถ้าเกิดมือลั่นไม่ต้องกลัวนะคะหรือว่ากลัวว่าใครใครกลัว อ่า อ่าใครกลัวว่าเดี๋ยว เอ่อไฟล์จะเสียหายก็ไปเซฟสำรองไว้ก่อนสำเนาอ่ะอย่าลืมนะคะสำรองไฟล์ข้อมูลนะคะอ่ะแบบนี้นะคะเมื่อเป็นแบบนี้นะคะ อ่าในใบนำส่งนะคะ อ่าช่วงนี้ให้เราคีย์เข้าไปเองค่ะ คีย์ไปคีย์เข้าไปเอง เพราะว่ามันเป็นวันเดียวกันนะคะวันเดียวกัน ก็เรากรอกเฉพาะใบนำส่งตัวนี้นะคะ อ่านะคะ ว่าตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็เลขที่ใบเสร็จไม่ต้องสอนเนาะกรอกเองค่ะอ่าทีนี้เหมือนเดิมนะคะอ่าใบสนมส่ง อ่าเดี๋ยวพี่ปูแก้ก่อน นะคะ อ่าทำไมมันหายเมื่อกี้เพราะพี่ปูลบ ลบชิดที่เก้าไปนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
This is where the tigers live.
อ่า
Hey, look at
อ่าเกิดอย่างนี้ทำไงนะคะ
getting ready to do some training.
ก็ เนี้ยค่ะนะคะ อย่าตกใจนะคะ อืม อ่าเพราะพี่ปูไปลบใน แถว นะคะแถวที่เก้าเมื่อกี้ไปลบนะคะเห็นไหมนะคะ อ่า นะคะ เนี่ยค่ะก็อ่ามันก็จะได้นะคะ เงินฝากออมทรัพย์ก็ได้ว่า หนึ่งหมื่น นะคะตัวนี้ หนึ่งหมื่น เนาะเงินสดยกไปตัวนี้เรา อ่าเราลบไปก่อนนะคะเราลบไปก่อน อ่า นะคะเพราะหมายถึงว่ามันทำคู่กับอันนี้เนาะนะคะไม่เป็นไรนะคะสูตรเดี๋ยวเราไปไปดูอันใหม่แล้วเดี๋ยวไปก๊อปมาใหม่นะคะ หรือว่าถ้าถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าเดี๋ยวมันหาย เราไม่ต้องเซฟก็ได้ไฟล์ตัวนี้ค่ะ อ่าแล้วเราก็ สั่งพิมพ์ไปนะคะปกติ สั่งพิมพ์ไป อ่าแบบนี้นะคะแต่คิดว่าพวกเราน่าจะไม่ชอบ นะคะอ่าตัวนี้เราก็ลบ อ่ะ
So we don't train our animals to do tricks.
กรอกเอง
Um, we do
นะคะ
behaviors. So for
อ่าพอเราจะทำสองใบวันนี้นะคะ ก็กดปุ่มสำเนาไปค่ะ
Allow me to move him to different positions so I can see different
อืมนะคะบันทึก อ่าก็เสร็จแล้วนะคะใบนำส่งอ่าใบที่หนึ่งนะคะ
But it gives me the chance to see his underside. Just like us, they can get injuries like cuts and bruises.
อ่าทีนี้เราจะทำ ใบที่สอง
Ooh, well, thank you
อ่าที่เป็นเงินสดเมื่อกี้ค่ะใบที่สอง
See you later.
ก็รับ
Some more stuff.
นะคะก็ อาร์ วี เหมือนเดิมนะคะวันที่เหมือนเดิม อาร์ วี จะเปลี่ยนเป็นเจ็ด นะคะ <coughs> รายได้ค่ารักษาพยาบาลมีไหมดูสิ รายได้ค่ารักษาพยาบาลนะคะ ก๊อปปี้มาเฉพาะรายได้ค่ารักษาพยาบาล มาวาง ส่วนช่องนี้เป็น เงินสดในมือ เงินสดในมือ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท ก็รับเพิ่ม รายได้
Check it out. I have a pail of carrots and some tongs. And we just got told we need to feed the next animal. Come on. Hey, check it out. These are tables. And I got to be on this side of them.
อ่ะนะคะ ชีตนี้ค่ะได้หมดเลยนะคะชีตนี้วิเคราะห์ค่าใช้จ่ายนะคะที่จริง สาธารณสุขนะคะให้ดูคลิปนี้เนาะสาธารณสุขนะคะ อ่าก็คือพี่ปูปรับไว้ตามวหนึ่งสองเก้าสี่เลยเนาะนะคะ ที่เพิ่มมาส่วนที่ยากของเราคืออะไรสาธารณสุขนะคะ ก็พี่แนะนำว่าให้ไปสอบถามโรงพยาบาลหรือว่า อ่าอบจค่ะที่เราดูแลสาธารณสุขเขาจะมีนักวิชาการของเขาอยู่แล้วนะคะ อ่าแล้วก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่าพี่ปูไม่ได้ไปลงลึกนะนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนก็เคยทำโรงพยาบาลแต่ว่าพี่ปูไม่ได้ทำเรื่องบัญชีตัวนี้นะคะแล้วก็มันปรับไปใหม่ นะคะ อ่า
Check this out. This is a carrot. And I'm using tongs.
นะคะ ส่วนบัญชีอื่นนะคะก็ไม่แตกต่างที่น่ากลัวของสาธารณสุขนะคะที่โอกาสที่เราจะผิด
Here you go.
นะคะ
Whoa!
อ่า
<laughs> What? It slipped.
Here you go.
อ่านะคะ
Oh,
พี่ปูใส่ไว้ในไหนไม่แน่ใจ
okay. Would you like a little bit more? Yeah? Okay.
ไฟล์นี้ไม่ใส่
Here you go.
<coughs> การบันทึกบัญชีนะคะการบันทึกบัญชี
There you go.
<coughs> ระหว่าง
This tortoise
ระหว่างแม่ข่ายนะคะระหว่างแม่ข่าย
fifty pounds.
นะคะ เอ่อน่าจะอยู่ในคู่มือนะคะ เดี๋ยวพี่ปูก็มาใส่ให้ใหม่นะคะสาธารณสุขเพราะว่า <coughs>
He's sixty-six years old.
พี่ปูใส่ตัวอย่างไว้แล้วเนาะนะคะใส่ตัวอย่างไว้นะคะพวกนี้ค่ะที่จริงมีครบตามผังแล้วนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะให้ดูตามนี้นะคะ แล้วก๊อปปี้ไปวางไปได้เลยเหมือนกันหรือไม่ก็ มาเลือกดูช่องนี้นะคะถ้า เอ พี ก็ ด้านนี้นะคะมาดู พี วี ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า เจ วี ก็ประมาณนี้นะคะ นะ
Get away from
เออ
area.
อ่าสาธารณสุขเดี๋ยวพี่ปูจะก๊อปที่ทำมาแล้วในด้านอยู่ในคู่มือนะคะ การบันทึก บัญชีระหว่าง แม่ข่ายกับเครือข่ายนะคะแล้วก็มีตัวอย่าง ที่ทำเพิ่มไว้ให้นะคะ
This tortoise
อืมนะคะก็ประมาณนี้นะคะ
female.
ตัวนี้ ระหว่างการแม่บันทึกยังไงเราบันทึกยังไงนะคะ ที่จริงพี่ว่าก็น่าจะครอบคลุมพวกเราทั้งหมดแล้วนะคะสาธารณสุขเนาะนะคะก็มาดูตามนี้ค่ะสาธารณสุขนะคะ หน่วยงานอื่นก็เหมือนกันนะคะก็มาเปิดไฟล์ที่พี่ปู อยู่ในคู่มือเราก็ไม่ได้เปิดพี่ปูก็มาแอบใส่ไว้ ในผังนะคะ นะ ตัวนี้ที่เราถามถามในกลุ่มนะคะพี่ปูก็มาจากตัวนี้แหละนะคะที่ทำให้เราอุตส่าห์ทำให้เรานะคะ ตัวนี้แหละนะคะ นะ อ่าสาธารณสุขเดี๋ยวพี่ปูจะเพิ่มนะคะอยู่ในคู่มือ การบันทึกระหว่างแม่ข่ายลูกข่ายอ่ะเรามีหลายแบบนะคะสาธารณสุขนี้จะยากสุดนะคะบัญชี อ่านะคะก็ นะคะก็ไม่ยากคลิปนี้ ไฟล์นี้น่าจะสมบูรณ์นะคะน่าจะสมบูรณ์กับพวกเราที่สุดแล้วนะคะ ที่ไม่ผิดพลาดเพราะพี่ปูไป ปรับลดสูตรนะคะแล้วก็สูตรที่พี่ปูแอบไว้อ่ะมันมันไปดูแล้วลืมพี่ปูลืมดูต้องขอโทษพวกเราด้วยเนาะนะคะ อ่าก็อย่าลืมตรวจสอบงบทดลองต้องตรงกับ แยกประเภทเท่านั้นถ้าไม่ตรงนะคะ อ่าตอนนี้พี่ปูปรับสูตรนะคะน่าจะ เอ่อถ้าพวกเราไม่มือลั่นขนาดหนักมันมันน่าจะวิ่งหมดเลยนะนะคะพี่ปูได้ปรับไปปรับสูตร ลิงก์ลงใบผ่านนะคะให้มันเป็นดึงมาจาก งบทดลองเดียวกันนะคะ เนาะนะคะ ค่ะก็สวัสดีค่ะสำหรับนี้เนาะ